ไทยพาวเวอร์คูล เราเป็นโรงงานผลิตประกอบและติดตั้งพัดลมยักษ์พัดลมแมลงปอ เอช วี แอล เอส โดยเฉพาะทาง โดยระบบพัดลมยักษ์ของเราเป็นแบบ พี เอ็ม เอส เอ็ม หรือระบบแม่เหล็กถาวร ทางเรามีทีมงานช่างติดตั้งประสบการณ์ด้านไฟฟ้ามากกว่า ยี่สิบ ปี จึงมีความชำนาญในการเดินสายติดตั้งพัดลมยักษ์ในอาคารโรงงานและโกดังสูง หก เมตร และ แปด เมตร เราใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยแบบมืออาชีพอุปกรณ์ในการติดตั้งสำหรับที่สูงโดยเฉพาะ ทำให้การติดตั้งมีคุณภาพสูงและมีความปลอดภัย จุดเด่นของพัดลมมอเตอร์ระบบ พี เอ็ม เอส เอ็ม จะมีอัตราการกินไฟฟ้าน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขนาดใบพัดเท่ากัน พัดลม พี เอ็ม เอส เอ็ม ของ Thai Power Cool ติดตั้งง่าย ปลอดภัยกว่า เนื่องจากโครงสร้างที่เบามีสลิงยึดแข็งแรง และพัดลมมีน้ำหนักที่น้อยกว่าระบบแบบเดิม ดูแลรักษาง่ายกว่าระบบเกียร์ เพราะไม่ต้องถ่ายของเหลวตามรอบ ทำให้ทนทานกว่ามากกว่าระบบเกียร์บล็อก เนื่องจากมีการบำรุงรักษาน้อยกว่า ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงของมอเตอร์ จึงทำให้เสียงเงียบกว่าพัดลมระบบอื่น ซึ่งการใช้งานมีเสียงดังแค่ สามสิบแปด เดซิเบล เนื่องจากระบบแม่เหล็กถาวรจะเป็นตัวขับเคลื่อนใบพัด ด้วยระบบควบคุมอัตโนมัติคุณภาพสูงเที่ยงตรง แสดงผลแบบเรียลไทม์เป็น อาร์ พี เอ็ม สามารถตั้งเวลาในการใช้งานอัตโนมัติ และสามารถแจ้งเตือนข้อผิดพลาดอัตโนมัติหากมีข้อผิดพลาดในระบบเซฟตี้ ซึ่งตัวอินเวอร์เตอร์จะทำการแจ้งเตือนและตัดการทำงานทันที พัดลมยักษ์ระบบ พี เอ็ม เอส เอ็ม ที่ผลิตจากแม่เหล็กถาวรของเรามีแรงทอร์กที่สูงสามารถเคลื่อนย้ายมวลอากาศได้ดีเยี่ยม ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงของมอเตอร์กระแสตรงที่ให้แรงบิดสูงขับเคลื่อนขนาดใบพัดที่ใหญ่ เพื่อสร้างกระแสลมครอบคลุมพื้นที่ได้มากและทั่วถึง เพื่อความมั่นใจทางเรารับประกันคุณภาพสินค้า หนึ่ง ปีเต็มครอบคลุมทั้งในการดูแลและให้คำปรึกษา สนใจสินค้าสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม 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 เจ็ด หนึ่ง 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 สาม หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สี่ สอง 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 เจ็ด หรือแอดไลน์สอบถามเข้ามาได้นะคะ